คนลาวสงสัยปานไก่ตาแตก หรือว่าเหมือนไก่ตาฟาง ว่าทำไมคนลาวเที่ยวลาวแท้ๆ หรือว่าเข้าไปไหว้พระในวัดวาอาราม สถานที่สำคัญทางลาว ถึงได้เสียเงิน ซึ่งมันแตกต่างกับประเทศไทยมาก ประเทศไทยนะคะทุกคน เข้าไปไหว้พระวัดไหนก็ไม่มีการเสียเงินสำหรับคนไทย แต่สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาตินั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้เราจะมาพูดคุย สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวา คนโก้คนเก่าคนเดิมนะคะ ทุกคนทุกท่านคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในลาวนั่นเองนะคะทุกคน ในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่ง และก็เพิ่งกลับมาจากประเทศลาวได้ไม่กี่วันค่ะทุกคน แล้วก็ได้ไปทำเที่ยวสถานที่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดังๆนะคะ หรือว่าที่สำคัญในการท่องเที่ยวในประเทศลาวนะคะทุกคน และหลายๆคนก็สงสัยว่า ทำไมคนลาวด้วยกันแท้ๆ หรือว่าคนลาวไปเที่ยวประเทศตัวเอง เข้าไหว้พระวัดวาอาราม สถานที่สำคัญสำคัญบางที่ทำไมต้องเสียเงิน อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่หลายๆคนคอมเมนต์ถามแพรวานะคะ อ่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะว่าแพรวาก็งงเหมือนกันนะ คือตอนแรกอะจะไม่งง ตอนที่ไปครั้งนี้จะไม่งงเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าครั้งแรกครั้งหนึ่งที่แพรวาเคยไปเนาะ ย้อนไปประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วแล้วกันนะคะทุกคน คือไปแล้วทีนี้เราก็เนื่องจากว่าน้องชายเนาะ ไปเอาเมียนะคะทุกคน ที่เวียงจันทน์ เราก็เลยไป และทีนี้น้องก็เลยเสร็จจากการแต่งงานอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยแบบ ไปเที่ยวกันนะทุกคน แล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่สำคัญ อันเป็นสถานที่สำคัญที่หนึ่งของคนลาวก็คือวัดเซียงควนนะคะทุกคน จะมีรูปพระที่เยอะแยะเนาะ เราก็เข้าไปแล้วเราก็งงว่าทำไมเขาถึงเก็บเงินคนลาวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ในตอนนั้นก็คือเก็บคนละประมาณ 10,000 กีบนี่แหละนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้า ก็เลยงงว่าทำไมคนลาวถึงต้องเสียค่าเข้า ถึงต้องซื้อตั๋วเข้าอะไรด้วยต่างๆนานานะคะทุกคน ก็เลยสงสัย อันนั้นเราก็คิดว่าไม่เป็นไร และทีนี้แพรวาก็เลยได้ถามน้องสะใภ้ น้องสะใภ้ก็บอกว่า เขาก็ต้องเก็บเป็นเรื่องธรรมดา เราก็เลยงงว่าทั้งที่เราเข้าไปไหว้พระ ไปสถานที่ที่แบบว่าเป็นของลาวแท้ๆ แต่เรายังต้องเสียเงิน แต่คือไปครั้งล่าสุดที่แพรวาไปที่นครหลวงเวียงจันทน์นะ ไปดู พระธาตุ ธาตุหลวงเวียงจันทน์นะทุกคน ก็เลยเราเข้าไปเราก็เสียแค่ 5,000 กีบ เอาจริงๆนะ ถามว่า 5,000 กีบมันเยอะไหม 10,000 กีบมันเยอะไหม มันไม่เยอะนะ เอาจริงๆเลยว่ามันไม่เยอะ ปัจจุบันนี้ก็คือแค่ 10 บาทใช่ไหม ถ้า 10,000 กีบก็แค่ 20 บาท แต่ไม่ใช่ว่าเราให้ไม่ได้นะ เราให้ได้ แต่ว่ามันคือมันเป็นความสงสัยว่าทำไมมันซึ่งแตกต่างกับที่เราเที่ยวประเทศไทยใช่ไหมคะ อันนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่คือเอามาเล่าเอามาพูดในสิ่งที่เห็นและก็มุมมองในความคิดของคนลาวเหมือนกันนะ คือคนไทยอ่ะไปเที่ยวนะวัดพระแก้วไปเที่ยวทุกที่ทุกสถานที่เลย ที่เป็นของสาธารณะหรือว่าเป็นของที่แบบ ดังๆที่ในการท่องเที่ยวในไทยอ่ะทุกคน คือไม่ใช่การแสดงไม่ใช่การโชว์ไม่ใช่การที่แบบว่าว่าจ้างอ่ะคือเขาจะไม่เสียตังค์เลยจะฟรี อย่างเช่นเนาะแพรวาเข้าไปวัดพระแก้วใช่ไหม ถ้าคนต่างชาติเนี่ยก็คือจะเสีย500 บาทอ่ะแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็คือฟรีฟรีหมดทั้งที่เป็นสถานที่สำคัญนะทุกคนเป็นสถานที่สำคัญเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะแต่นอกนั้นก็ ที่ไม่ใช่วัดพระแก้วอ่ะเราก็จะไม่เสียตังค์นะมีแค่ที่นั้นที่เดียวจะเป็นอ่ะวัดภูเขาทองเอ่ยวัดระฆังเอ่ยหรือว่าวัดอะไรต่างๆวัดอรุณเนี่ยวัดอรุณเนี่ยถ้าคนลาวที่มีบัตรทำงานเนี่ยก็ไม่เสียนะแต่แพรวาน่ะ เคยไปเป็นไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วแพรวาก็ไม่เคยเสียแต่มีครั้งหนึ่งที่เคยเสีย100 บาทเนาะเนื่องจากว่าเราก็ลืมบัตรไปจริงๆอะทุกคนก็ไม่อยากให้มันอาราคาชังเราก็เลยจ่ายไปเลย แต่ในกรณีที่เราเสีย คือ เขาก็จะให้อะไรอะ บัตรเพื่อยืนยันว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุในการท่องเที่ยวอะไรเราก็จะมี ใบรักษาโรงพยาบาลอะไรต่างๆนานาแต่ถามว่าความแตกต่างระหว่างที่เขาคิดเงินระหว่างไทยกับลาวมันแพงไหม มันต่างกันเยอะนะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาก็ต่างกันเยอะแต่ถ้าเป็น ที่ในพระธาตุหลวงที่แพรวาไปอ่ะคือคนลาวก็10 บาทส่วนคนไทยก็60 บาทแค่นั้นเองถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกค่ะทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นจุดจุดหนึ่งเนาะก็คือเป็นแบบว่า ถึงจะเป็นจุดจุดหนึ่งก็เป็นจุดสำคัญแต่ประเด็นคือทำไมคนเราคือต้องเสียอันนี้แหละคือเราต้องคิดแต่ในมุมความคิดอ่ะมันเป็นความสงสัยไงก็หลายๆคนก็ถามว่าทำไมเราต้องเสีย ทำไมคนเราคือต้องเสียถึงเราไม่เสียทุกคนการที่เราเข้าไปแบบนั้นอะเรื่องการบริจาคเรื่องการทำบุญอะคือทำอยู่แล้วจริงๆแพรวานะอันนี้คือไม่ได้พูดถึงนะทุกคนไม่ได้คิดว่าอยากไม่ได้พูดว่าเสียดายแต่คือพูดว่า การที่เราเสียค่าเข้าอ่ะกับเราเสียเงินที่เราทำบุญ เราเสียเงินทำบุญมากกว่าเสียค่าเข้า แต่อันนี้คือเป็นความสงสัยว่าทำไมคนลาวด้วยกันแท้ๆ ประเทศตัวเองถึงต้องได้เสียเงินเพื่อที่จะเข้าชม แพรวาไม่รู้นะว่าเด็กน้อยหรือว่าเด็กเล็กเด็กอะไร ถ้าเราไปแบบสี่ห้าคนคือเสียหมดไหม อันนี้คือเสียหมด แพรวาจำได้ว่าครั้งนั้นที่แพรวาไปอ่ะ คือจะเสียหมด ยกเว้นเด็กที่ยังเดินไม่ได้ คือเราอุ้มอ่ะ เราจะไม่เสียนะ แต่ถ้าเดินได้ เดินชมวิวอะไรได้เนี่ย คือต้องเสีย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนเนาะ และที่ในการท่องเที่ยวแบบเนี้ย คือมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าการท่องเที่ยวมันเงียบหรือเปล่า มันไม่มีนักท่องเที่ยวหรือเปล่า ก็เลยอยากจะเก็บเงินค่าที่แบบว่ามีคนมาดูแล มีคนมาดูแล มีคนมาทำความสะอาด มีคนมายาม มาเฝ้าอะไรต่างๆ หรือเปล่า ก็เลยจะเสียเป็นค่าน้ำค่าอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่รู้นะ เป็นสิ่งที่แพรวาคิดเอง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราสงสัยเนาะ แต่ถ้าถามจริงๆนะ ถามว่าในสิ่งที่เราเสียไป เราก็ไม่ได้คิดว่ามันมากมาย แต่มันเป็นความสงสัยที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทย หรือว่าคนลาวที่สงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะทุกคน ว่าทำไมคนลาวด้วยกันประเทศตัวเอง ไปเที่ยวแล้วถึงต้องเสียเงิน ทั้งที่ไม่มีการโชว์ ไม่มีอะไรเลย เราแค่เข้าไปไหว้พระขอพร แต่เราต้องเสียเงินแบบนั้นหรอ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะ ที่แพรวาก็สงสัยเหมือนกับ FC แล้วก็มาตอบ FC ไม่รู้จะตอบ FC ยังไงนะคะทุกคน แพรวาก็ไม่รู้จริงๆนะคะ ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนี่คลิปนี้แล้วนะ ทุกคนมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ก่อนที่จะจบคลิป แพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้แพรวานำเด้อ ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ